ใช่ปะ
ข้างรักนะรัชดา
ข้างรักนะซอยรัชดาเหรอ ได้ถ้าจำเนื้อแต่งเองเลย
แต่งเองไม่ใช่เหรอ ไม่เคยร้องเลยไม่มีในคอนแทคด้วยนะ
ไม่มีในนี้ด้วย
ไม่มีในคอนแทคด้วยนะ
เป็นเพลงนอกกระแสมากๆนะครับ นอกกระแสจนแบบ ไม่อยู่ในนี้เลย
สารระบบโลกสากลอยู่แค่ในหมู่พวกเรานะครับ
ข้างรักนะซอยรัชดาถ้าจำได้
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยขอคำอธิบายก่อน
คือมันเป็น ไลฟ์ของ แอปหนึ่งอะครับ
อ่า
แล้วเนี่ยไปท้ายผมแต่งเพลงสด
อ่า
แล้วพอในนั้นก็แต่งผมก็เลยแต่งเพลงสดขึ้นมา แล้วแบบจดไว้นะจดไว้แล้วก็
อืม
ตอนนี้มันก็หายไปเลยเขียนไว้แต่ว่ามันอยู่ในเนี้ยอยู่
มันอยู่ในโลกออนไลน์อยู่
แต่งไว้ เขาว่าแต่งถึง อะไรนะเพลงให้สำหรับคนที่รักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วทำไมต้อง รัชดา
ตอนแรกผมไม่รู้ ผม คิดว่าคุณเดินเข้ามาใช่ไหม แล้วอะไรที่มันเป็นสระอาผมก็เลยรัชดาแล้วกัน
อ๋อ
ไม่มันก็ตรงกับความหมายอยู่นะ
แต่
อ่
เพราะว่ามัน
มัน
า
เป็นที่ที่เราเวิร์กช็อปกันครั้งแรกก็เป็นแบบแถวแถวสตูล
ตรงกับ แล้ว คิดดูเอ้ย
อืม
นี่ก็เลยเป็นชื่อเพลงข้างรักหน้าซอยรัชดา
เป็นการฟุกที่ลึกซึ้งอยู่นะ
วงเล็บ Dance Factory
วงเล็บให้แล้ววงเล็บให้แล้ว
มามามาอยากลองอยากฟังแล้วอ่ะ
ลอง
คุณ
ไม่รู้นะแต่ไม่เคยร้องด้วย
เดินเข้ามา ที่ซอยรัชดา คุณทำให้ผมหวั่นไหว อยากเดินเข้าไปในสี่ห้องของหัวใจ
จำได้ไงวะเก่งอยู่อะ
บอกหัวใจผมนั้นมีแต่คุณ คุณทำให้ผมนั้นเป็นคนใหม่ ทำให้ชีวิตทุกวันมันช่างสดใส คุณทำให้คนคนหนึ่งข้างรักไปกัน ใหญ่ โปรดจงเข้าใจ คุณผมรักเพียงแค่คุณคนเดียวรู้ไหม หัวใจผมเป็นของคุณไป แล้วจะให้ผมต้องทำไงก็ได้แต่บอกเอา บอกว่ารักคุณหมดหัวใจ
ว่าไหนลองเอียงมือดิ เมื่อกี้พอตัวเองไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็นแบบ
อันนี้ตั้งใจไม่ทำตามเรา
มัน
อยากถามว่าตั้งแต่วันแรกที่พวกคุณรู้จักกันจนถึงวันนี้พวกคุณคิดว่าความสัมพันธ์ ของทั้งคู่พัฒนาไปถึงไหนแล้ว คะ เรียกแฟนได้หรือยังหยอกหยอกหยอก พัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว ก็ถึงขั้นแบบ ถึงขั้นแบบ อยู่ด้วยกันทุกวันอะ แทบทุกวันก็คือมันพัฒนาถึงขั้นที่ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว เข้าใจไหมบางคน มันก็เป็นเพื่อนร่วมงาน บางคนก็อาจจะเป็น
อือฮึ
เพื่อน ไปเที่ยวบางคนอาจจะเป็นเพื่อนมหาลัยบางคนแต่เนี้ยมันพัฒนาไปถึงแบบ อ่ะเป็น น้องเป็น คนที่อยู่ด้วยเป็น อะไรอ่ะ พี่เป็นทุกอย่างอ่ะเข้าใจไหมไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันอีกต่อไป
อืม มันนั่นแหละมันคือความสัมพันธ์ที่พูดไม่ถูกแต่ว่ามัน
อืม
คือพูดด้วยไงอะพูดถ้าเปรียบเทียบได้ง่ายๆเหมือนคุณมีคนหนึ่งที่คุณสนิทมากๆแล้วเขาเป็นคนดีอะ แล้วคุณเจอกันทุกวันอะมันรู้สึกยังไง
เออ
<laughs> เข้าใจปะ
เออมันก็
ใช่ไหม ซึ่ง
พัฒนาไปถึงไหนจริงๆความสัมพันธ์มัน
การ
เราไม่มาจดจ่อหรอกว่า มันพัฒนาไปถึงขั้นไหนขั้นไหนใช่ไหมเราจะลืมข้อนี้ไปก่อน
อืม
ว่า
คือมันอยู่ด้วยแล้วมันก็ทั้งสนุกมีความสุขเครียดไปด้วยกัน
อืม
ทุกอย่างมันเราได้รับมูดเหมือนกันหมดเลยไม่รู้ว่ามันต้องใช้คำว่าอะไรอะเออ
อืม
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ ที่เธอประสาทแนะนำให้ มีเธอ ไม่มีฤทธิ์เดช
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้ อีกแล้วนะจงรักจง
ฝั่งนี้เขียนว่ายีน